มาตรงนี้ต่อนะครับมาดู เขาพูดถึงรูปที่2ครับ เขาบอกว่า ไอ้ bid stack ก็คือไอ้แท่งประมูล ค่าไฟเมื่อกี้ประมูลการเดินโรงไฟฟ้าเมื่อกี้เนี่ย bid stack เนี่ย เอาไป แสดงเพื่อเปรียบเทียบกับตัว carbon intensity นะครับ ก็คือความเข้มของคาร์บอนนะอาจจะเป็นค่าคาร์บอนที่ปล่อยมานั่นแหละ นะสำหรับเทคโนโลยีต่างๆในรูปที่2เนี่ย โรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะถูกเรียงลำดับโดย ราคาที่เขา bid เข้าไปนะ ที่เขาประมูลเข้าไปไม่ใช่เรียงตามคาร์บอนนะ ไม่ได้เรียงตาม carbon intensity ถึงแม้ว่าลำดับที่แสดงเนี่ย จะปรากฏว่ามันก็ไปสอดคล้องกับค่า carbon intensity ด้วยนะครับ เขาบอกว่า this will not always be the case ความหมายของสำนวนนี้ก็คือ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปนะ แต่ว่าเขาก็จะใช้รูปนี้แหละนะในที่นี้ในบทความนี้เนี่ยเพื่อความง่ายนะครับ ไปดูที่รูปที่2มันเป็นยังไงนะครับ รูปที่2เนี่ยคราวนี้ดูในรูปคาร์บอนละแกนนอนยังคงเป็นเมกะวัตต์ที่ผลิตอยู่นะครับ แต่แกนตั้งไม่ใช่เงินละแกนตั้งเป็น ปอนด์ของคาร์บอนต่อเมกะวัตต์อาวต่อพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้นะครับ ก็จะเห็นว่า ลมโซล่านิวเคลียร์ไม่ปล่อยคาร์บอนเลยนะครับ Combined Cycle ที่ใช้ Natural Gas ปล่อยเท่านี้ 900 ปอนด์ต่อเมกะวัตต์อาวนะครับ ถ้าไทยนี่มักจะใช้อะไรอะ กิโลกรัมหรือว่าตันของคาร์บอนใช่ไหมอันนี้อเมริกาเขาใช้หน่วย British ใช้หน่วย อะไรหน่วย Imperial นะครับมันก็จะเป็นปอนด์1 กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ 2.2 ปอนด์ใช่ไหมถ้าคิดเร็วๆหาร2เฉยๆเนี่ย ตรงนี้ก็คือ 450 ปอนด์โทษ 450 กิโลกรัมคาร์บอน ตีเป็นตันก็คือ 0.45 ตันอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ 750 กิโลกรัม คาร์บอนก็คือ 0.75 ตันคาร์บอนต่อเมกะวัตต์อาวนะครับ ก็เดี๋ยวเขียนเอาไว้นิดนึงเผื่อ ย้อนกลับมาดู อันนี้เท่าไหร่นะ 0.45 ตันคาร์บอนใช่ไหม อันนี้เป็น 0.75 มันคำนวณถูกไหมเนี่ยสมมติว่าถูกแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็เห็นแบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็เพิ่ม ตรงนี้เข้ามานะว่า สมมติณชั่วโมงนั้นๆเนี่ย เมืองนี้นะครับ เขาต้องการไฟแค่นี้นะครับณตำแหน่งนี้นะเส้น demand มันก็จะแบ่งเป็นซ้ายขวาใช่ไหม นะฝั่งซ้ายของเส้น demand เส้นความต้องการ กำลัง ความต้องการการใช้กำลังไฟฟ้าเนี่ย นะ ก็ ฝั่งซ้ายก็เป็นฝั่งซ้ายของเส้น demand นะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนี่ก็จะต้องเป็นคนเดินเพราะฉะนั้นคาร์บอนที่เกิดก็คือนี่ก้อนนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดมันเลย peak ไปเนี่ย สมมติอยู่ๆมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเนี่ยมันต้องมาเดินไอ้โรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าคาร์บอนมันก็จะพุ่งเลยใช่ไหม โอเคไหมครับ อ่ะ ไปต่อ